เพื่อน นี่ครับวันนี้คุณครูเสกก็พามาทานกาแฟร้านนะครับซีรีครับซีรีเอามันเรียกโกโลโก้หายไปใส่ครับนี่อันเดียวกันนะครับนี่
อืม
ครับมากินอันเดียวโปรเจกต์พามากินด้วยนะครับ
แก้วโลโก้ยังมาไม่ถึง
อ๋อโลโก้ยังมาไม่ถึงเอาพี่เพื่อน
ไม่เอาสัญญากับพ่อ
ว่า
นี่ครับ
กับแม่กับพี่น้อง พอแล้ว
โอ้สาวฮอต
ครั้งนี้เป็นบทเรียนครั้งใหญ่ในชีวิตหนูที่หนูเสียคนที่ดีที่สุดรองจากพ่อคือเขาคนที่ดีที่สุดรองจากพ่อคือเขา มันเป็นบทเรียนใหญ่แล้วพี่พอแล้ว
น่าสงสารครับ
ซื่อสัตย์ดีที่สุด
อยากซื่อสัตย์ที่สุดครับ
ก่อนที่มันจะเสียแบบ
น่าสงสารใครครับ
ที่เรามีอยู่ในชีวิตไป
ก่อนที่จะเสียสิ่งที่ดีเรามีชีวิตไป
ครับ
ทำไมผู้ชายมันติดทำไมโอ้มันหลงหัวปัก
ไม่รู้เหมือนกันค่ะพี่หนูก็เป็นของหนูแบบเนี้ย
ไม่ว่ามีเล่นของ
มีเล่นของด้วยครับ
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะไม่เคยเล่นคงเล่นของอ่ะพี่
เอาผัวใหม่ไหมเนี่ย
ไม่เอา
คำถาม
ไม่เอาสัญญากับพ่อกับแม่กับ
ไหน
อ๋อเขาสัญญาเขาไม่ได้สาบาน
ครั้งนี้เป็นบทเรียนครั้งใหญ่ในชีวิต
รอดรอด
ครั้งนี้เป็นบทเรียนเนี่ยที่หนูเสียคน
ที่หนูเสียคนที่ดีที่สุด
ดีที่สุด
รองจากพ่อคือเขา
รองจากพ่อคือเขา
มันเป็นบทเรียนใหญ่แล้วพี่
อย่างนี้ไม่เศร้าครับผมก็ขอเศร้ากับน้องพรด้วยครับ
พอแล้ว ซื่อสัตย์ดีที่สุด
ซื่อสัตย์ที่สุดครับ
ก่อนที่มันจะเสียแบบสิ่งดีๆที่เรามีอยู่ในชีวิตไป
สิ่งที่ดีในชีวิตเราไป
คนถามมันเยอะแต่ว่าเฮ้ยทำไมผู้ชายมันติดทำไมโอ้มันหลง
ไทยรัฐถามดีมากครับถามแต่ขดอกนี่
หนูก็เป็นของหนูแบบเนี้ย
ไม่ว่ามีเล่นของ
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะไม่เคยเล่นคงเล่นของอ่ะพี่
เอาผัวใหม่ไหมเนี่ย
ไม่เอา
แต่ดอกเอเพื่อน
ไม่เอา
ข่าวที่กระแสกำลังมาครับก็เป็นกำลังใจน้องพรนะครับให้กลับมาใช้ชีวิตที่ดีนะครับผม
สัญญา แม่กับพี่น้อง พอแล้ว
ให้หลุดพ้นจากข้อหาก่อน
ใหญ่ในชีวิตหนูที่หนูเสีย
สู้ๆครับ
ที่ดีที่สุด